ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังครับ วันนี้เป็นเมนู1ดาวง่ายๆครับผม เป็นนำ้จิ้มแจ่วนะครับผม วันนี้เป็นสูตรมะนาวนะฮะสำหรับทานกับคอหมูย่างหรืออะไร ปลาเผาอะไรได้ทั้งนั้นนะครับผมโอเคครับไปดูกันว่าทำไงครับ นะครับเรามาเริ่มกันนะครับ เราจะใช้พริกนะฮะประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะครับ ประมาณแค่นี้ไม่ต้องพูนเกินไปนะครับเอาพอดีพอดีพอ นะครับผม น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้เราก็ใช้อยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม เหมือนกันนะครับพอดีพอดีไม่ต้องพูน นะครับเราตักของแห้งก่อนนะครับ โอเคครับมาอย่างที่3เราก็ใช้น้ำปลานะครับ อย่างของผมเนี่ยฮะใช้ทิพรส ก็มาตรฐานนะครับ เดี๋ยว หอมหน่อย3ช้อนโต๊ะ ลงไปเลย นะครับผม ทีนี้เราคนก่อนนะครับให้น้ำตาลละลายนิดนึง ให้มันละลายนะครับ หอมแล้วครับ <laughs> ยังไม่ทันอะไรก็เริ่มหอมแล้ว โอเคทีนี้ <coughs> หอมแดงนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ2หัว นะครับผม อันนี้หั่นมาเรียบร้อยแล้ว แบ่งลงเลย ครับผม2หัว เข้าให้เข้ากัน นะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงมะนาวนะครับ มะนาวใช้ประมาณ2ลูกนะครับผม หั่นไปเลย ครับผมพอเราหั่นเสร็จแล้วบีบลงไปเลยครับ หอมสดชื่น มะนาวเนี่ยฮะมันจริงมันไม่ได้ให้รสเปรี้ยวอย่างเดียวนะครับมันมี ความหอมสดชื่นในตัวมันเองด้วยนะฮะ มันจะแตกต่างจากมะนาววิทยาศาสตร์ตรงนี้แหละครับความอร่อยความหอมของมัน พอมะนาวเราลงไปเสร็จแล้วนะครับ นี่เราลงข้าวคั่วไปนะครับ เอาสักประมาณ ครึ่งช้อนพอนะครับ ถ้าช้อนโต๊ะหนึ่งอาจจะเยอะไปนะครับ มันจะข้นไป นะฮะประมาณนี้กำลังดีนะครับ ให้ความหอมรสกลมกล่อมเนี่ยกำลังดีแล้วครับประมาณนี้ นะฮะ เคยเจอใช่ไหมบางร้านที่เขาใช้ข้าวคั่วเยอะไปมันข้นแล้ว มันมีแต่ความเป็นข้าวคั่วนะครับประมาณนี้แหละฮะกำลังดี โอเคครับทีนี้เรา เติม รสดีไปนะฮะ สักครึ่งช้อนชา ใครไม่ชอบก็ได้นะครับเพราะนี้จริงๆก็แซ่บแล้วครับ นะฮะแต่อยากให้แซ่บอีกหน่อยก็เติมได้ครับผม นะฮะ โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเคทีนี้เราก็มาหั่นหอมกันนะครับเอาสักต้นหนึ่งพอนะครับ ต้นเดียวพอ สัดส่วนนะครับประมาณนี้เพราะว่าบางอย่างเยอะไปน้อยไปมันก็จะ ไม่อร่อยนะครับ ประมาณนี้พอครับ โรยลงเลย นี่แหละ นี่แหละครับ นี่แหละครับได้แล้วครับ นำ้จิ้มแจ่วสูตรเด็ดของเราครับผม รสชาติเนี่ยดีมากเลยนะครับหอมมากเลยนะฮะ เนี่ยถ้ามีคอหมูย่างตอนนี้นะครับ แซ่บเลยครับ ครับผม ครับก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับ เมนู1ดาวของเราวันนี้นำ้จิ้มแจ่ว สูตรมะนาวครับผม โอเคครับ เราพบกันใหม่นะครับกับอร่อยง่ายบายกังในคลิปถัดไปนะครับผมถ้าการชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะไม่พลาดอาหารอร่อยอีกหลายๆรายการของเรานะครับผม ไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ